Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงชะตาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาววันอาทิตย์ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ ก็อยากให้ชาววันอาทิตย์ทุกท่านเนี่ยได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันอาทิตย์นะคะประจำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานมากๆเนาะ การงานความมั่นคง ความสำเร็จ ตัวตนของคุณเนี่ยก็จะค่อนข้างต่อสู้หรือว่าโฟกัสเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จค่อนข้างมากพอสมควร แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มอยากที่จะจัดทุกอย่างให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น มันมีพลังงานของความต้องการความสำเร็จโหยหาความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ด้วยไพ่จักรพรรดิเนี่ยไพ่ The Emperor ค่ะ มันบ่งบอกอยู่แล้วว่าการที่เราต้องการความก้าวหน้า ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้ตัวเองได้มีการพัฒนา มีการเติบโตเกิดขึ้น หากใครนะชาววันอาทิตย์ที่กำลังทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสายงานราชการ หรืองานใดก็ตามที่จะต้องมีการแข่งขันสูง ต้องการที่จะได้รับการยอมรับนะคะ ธุรกิจส่วนตัว หรือกิจการค้าขายต่างๆ ที่เราต้องการให้คนเนี่ยเชื่อมั่นในผลงานของเราตัวตนของเรา เราก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้น แล้วก็จะมีความโดดเด่นนะคะ ได้รับความเกรงอกเกรงใจ มีผู้คน ที่ให้เกียรติแล้วก็เคารพในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ใครที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ การปรับเงินเดือน การขยับขยายเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะได้มีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตำแหน่งสรุปเนี่ยมันบ่งบอกเป็นสเตรนจ์มาก็ยังบอกว่า ชาววันอาทิตย์นะคะ มันยังมีความเหนื่อยอยู่นะ นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จ เราจะมีความก้าวหน้า แต่ก็มาพร้อมกับความเหนื่อย เท่ากับว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ มีเรื่องให้คุณเข้ามาให้ได้รับมือเนี่ย ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละวัน แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ยาก เรื่องที่ท้าทายด้วย ใครที่กำลังจะไปสอบนะคะ หรือกำลังจะทำอะไรก็ตามที่มันจะต้องแข่งขันกับเวลา ทำงานร่วมกับคนที่อาจจะมีอีโก้ หรือคนที่เขาไม่ค่อยถูกกับเรา ไม่ค่อยชอบเราต่อต้านเราแบบนี้ค่ะ ทำให้ตัวตนของคุณนั้นจะต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นกว่าเดิมในการรับมือเนาะ และนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มันอาจจะมายุ่งๆเกี่ยวกับพวกเรื่องของเอกสารนิดนึงเนาะ เอกสารสัญญานะคะ หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเอกสารทางราชการ การขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ การทำสัญญาสำคัญสำคัญเนี่ย มันจะค่อนข้างเข้ามาวุ่นวายกับคุณในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องทำอะไรที่ต้องลงลายลักษณ์อักษรก็ควรที่จะต้องอ่านให้ละเอียดอ่านให้รอบคอบทุกๆบรรทัดเนาะเพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มันก็ยังมีความใจร้อนด้วยนะคะมีความใจร้อนมีความเราโหยหาความสำเร็จนะคะเราก็จะค่อนข้างกระตือรือร้นมากๆอยากทำให้เสร็จอยากทำให้ถึงเป้าหมายอยากจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยจะได้เอาเวลาเนี่ยไปเหมือน มองหา ความก้าวหน้าไปพัฒนาอย่างอื่นก็ต้องระวังว่าไอการตัดสินใจการลงนามหรือการทำอะไรก็ตามมันอาจจะมีผลกระทบตามมาในอนาคตนะคะใครที่กำลังมองเรื่องของการเปลี่ยนงานนะการเปลี่ยนงานการ โยกย้ายเดินทางนะคะการเปลี่ยนแปลงการย้ายตำแหน่งชีวิตของตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ๆในที่ใหม่ๆให้มันมีความก้าวหน้ากว่าเดิมต่อชีวิตเนี่ยก็กำลังจะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันเนาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเพราะมีพลังงานของการได้รับโอกาสใหม่ๆการเอ่อได้รับตำแหน่งใหม่ได้รับผิดชอบในสิ่งที่สำคัญมากขึ้นแล้วก็โอกาสในการได้เริ่มงานใหม่ นะคะโอกาสในการได้เปลี่ยนแปลงได้พัฒนาตัวตนได้พัฒนาตัวตนไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเดิมนะคะชีวิตคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะใครกำลังมองหา การลงทุนหรือว่าอยากจะลองทดลองทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะได้เป็นเจ้าของกิจการนะแล้วก็มีความมั่นคงต่อหน้าที่การงานที่เราทำด้วยนะคะช่วงนี้เนาะชาววันอาทิตย์ก็จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับความสำเร็จแล้วก็เรื่องเงินหนักมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเหนื่อยมากๆมันก็จะมีความคิดเกี่ยวกับการที่อยากจะทำนู่นทำนี่อะค่ะไพ่พลังงาน สรุปที่มันบ่งบอกเป็นไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยคือความฟุ้งซ่านคือความแบบเอ่อคิด กังวลว่าจะทำอะไรต่อดีคือในหัวเราเนี่ยมันไม่สามารถหยุดคิดได้นะคะเวลาจะนอนเวลาจะพักผ่อนหลับตามันก็จะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำอะค่ะเต็มไปหมดเลยหรือเวลาที่เราต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ใหม่ๆบนโลกออนไลน์เนี่ยคือมันก็จะมีไอเดียเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความฟุ้งซ่าน ความจินตนาการสูงจิตใจที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันก็จะมีเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะเพราะเราเหนื่อยมากๆเราก็อยากที่จะ พักผ่อนแต่ว่าไอ้ความพักผ่อนของเราเนี่ยคือเหมือนเราอยากที่จะ รวยอยากที่จะสำเร็จเราจะได้ไปพักผ่อนในอนาคตหรือเราจะตั้งใจทำแบบไม่พักเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปพักช่วง ที่มันจะมีช่วงวันหยุดยาวอะไรแบบนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำคุณก็จะตั้งใจทำมากๆ ทำแบบไม่พัก มีอาชีพหลักแล้วก็ยังจะหาอาชีพสำรอง อาชีพเสริมรับจ็อบงานพิเศษอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้ตัวเองยุ่ง ทำให้ตัวเองเหมือนกับไม่ว่างหาอะไรทำไปเรื่อยน่ะ มันจะเป็นอาการประมาณนั้นน่ะนะคะ ชาววันอาทิตย์ก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยเนาะ เพราะเนี่ยไพ่แปดเหรียญมันเกิดขึ้น สองใบเลยทั้งตำแหน่งสรุปแล้วก็ตำแหน่ง ในพื้นดวงชะตาของคุณนะคะ ใครที่ต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ งานฝีมือ งานประณีตนะคะ หรือว่างานที่เราใช้ความรู้เฉพาะด้านในการทำสรรสร้างสิ่งสิ่งนั้นออกมาเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าคุณจะมีความตั้งใจมากขึ้น เวลาที่คุณทำงานหรือเวลาที่คุณแบบโฟกัสสิ่งสำคัญสำคัญเนี่ย คือคุณก็จะไม่สนใจอะไรเลย คุณก็จะตีกรอบให้ตัวเองตั้งใจทำงานอยู่แต่กับงานนะคะ ทำงานประจำก็คือทำ โอ ที ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกวันทุกวันทุกวันก็คือมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยากได้อยากมีมากขึ้นนะ แต่มันก็จะเกิดความสำเร็จด้วยนะคะ ก็สบายใจได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะ เกี่ยวกับเรื่องของบริวาร คนรอบข้างที่เราก็จะมีปัญหาบ้างนะคะ อาจจะได้ไปอยู่ร่วมกับคนที่เรารู้สึกไม่ค่อยถูกชะตา ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ ก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ ในการรับมือกันไปเนาะ แต่ว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจสูงมากๆ กุมภาพันธ์นี้มันก็จะยิ่งสูงทวีคูณทวีคูณยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเกิดความสำเร็จด้วย แต่ช่วงไหนที่จิตใจอ่อนไหวก็จะอ่อนไหวหนักเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นนะคะ พยายาม balance ความรู้สึกตัวเอง พยายามหาเวลาพักผ่อนนะ เวลานอนเวลาพักผ่อนก็ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องงาน เดี๋ยวมันจะทำให้คุณอ่อนเพลียไปอีก แล้วมันจะกลายเป็นความจิตตก เป็นความเครียดไปเนาะ ชาววันอาทิตย์นะคะ เรื่องราวของความรักนะ คนโสดช่วงนี้ก็คือทำงานหนักมาก ทำงานอย่างเดียวเลย ไม่มีเวลาให้ใครเลยนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้รู้สึกว่า เจอคนที่เอ่อศีลเสมอกัน ยังไม่ได้รู้สึกว่าเจอคนที่ตรงสเปค ด้วยความที่คุณมีความตั้งใจกับชีวิตตัวเองที่มันสูงขึ้นกว่าเดิม มีเป้าหมายในชีวิตที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามาตรฐานคุณสูงขึ้นด้วย สเปคคุณก็สูงขึ้นไปกว่าเดิมด้วยนะคะ คนที่เข้ามาเราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าถูกใจ แต่มีคนเข้ามาจีบนะ อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะ หรือว่าได้ เจอกับคนต่างชาติคนทางไกลหรือว่าคนที่พยายามเข้าหาคุณมาจีบคุณจากทางโลกออนไลน์เป็นคนที่อายุก็ห่างกันพอสมควรหรือเขาคนนั้นเป็นคนที่มีภูมิฐานมีหน้าที่การงานดีดูมีมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามบางทีเราก็อาจจะมองว่าเขาเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยทำให้การได้รู้จักกับคนใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันจะยังไม่ได้พัฒนาไปไกลนะคะก็คงจะอยู่ในช่วงของ คุยคุยหายหายแล้วตัวคุณเองก็ยังโฟกัสเรื่องงานนะคะไม่ได้มีเวลาให้ใครบางทีเราทำงานเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์อยากคุยและหรือเวลาที่เราเจอใครที่ไม่ค่อยถูกใจคำพูดที่ไม่ถูกหูนะคะอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ร้อนของคุณคุณก็อาจจะทำลายความรู้สึกคนอื่นหรือปฏิเสธเนาะมีคนเข้ามาจีบแต่ก็ปฏิเสธทันทีรู้สึกไม่ใช่ไม่อยากไปต่อไม่อยากให้ความหวังและไม่อยากเสียเวลามันจะมีความคิดประมาณนี้เกิดขึ้นนะนะคะชาววันอาทิตย์ส่วนใครที่มีรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยความรักยังมีความมั่นคงมากๆนะแต่มันไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะคู่ครองคู่ชีวิตของคุณเนี่ยจะดีมากขึ้นกว่าเดิมแหละทำให้เรารู้สึกว่าเออเราพึ่งพาซึ่งกันและกันได้เราเหมาะสมต่อกัน มันมีผู้นำผู้ตามก็คือเป็นคู่ชีวิตที่ให้การสนับสนุนนะคะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริงๆนะแต่ช่วงนี้มันก็อาจจะเนาะไม่ค่อยมีเวลาให้กันในเรื่องของ หน้าที่การงานที่เราก็ทำมากเกินไปนะคะหรือใครที่กำลังเปลี่ยนงานใหม่ไปรับผิดชอบในตำแหน่งใหม่ๆต้องไปเรียนรู้งานใหม่เนี่ย เราเหนื่อยกับเรื่องงานจนบางทีเราก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็คือต่างคนต่างอยู่แหละเป็นรักระยะห่างแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากจนเกินไปเหมือนเราขอพื้นที่ส่วนตัวแบบเออ safe zone ไว้ทบทวนตัวเองเนาะไว้ คือพักพักผ่อนน่ะคือไม่อยากคุยมันจะเป็นอาการประมาณนั้นนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องของการควบคุมกันมากจนเกินไปหรือบางทีเราอยากคุย เออเราอยากทำงานเนาะพลังงานตัวตนของคุณมันเป็นช่วงเวลาของการทำงานเราอยากทำงานเราอยากทำ โอ ที เพิ่มเราอยากรับจ็อบเพิ่มแต่ว่าแฟนก็อยากให้คุณพักบ้างอยากเอ่อมีเวลาให้กันบ้าง ยิ่งในช่วงเดือนกุมภาเนาะจะมีวันแห่งความรักก็นะชาววันอาทิตย์คุณก็ยังทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเนาะอาจจะเป็นช่วงแห่งการกอบโกยในช่วงวาเลนไทน์ทำ โอ ที เพิ่มขึ้นรับจ็อบเสริมขึ้นเพราะว่าอยากได้รายได้มากขึ้นแต่แฟนคุณบางทีเขาก็ยังอยากที่จะได้รับความอ่อนโยนนะคะ ได้รับความ เขาเรียกอยากได้เวลาด้วยกัน อยากใช้เวลาดีๆ อยากใช้เวลาโรแมนติกด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวันแห่งความรัก ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีแฟนเราก็ต้องจัดเวลาดีๆ อย่าลืมคิดถึงแฟนเนาะ มันจะได้ มีเวลาให้กัน จะได้ทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาสดชื่น กลับมามีพลังที่เราจะไปต่อด้วยกันนะ บางทีเนี่ยไพ่สเตรนมันบ่งบอกว่าด้วยตัวที่ด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยมีหลายเรื่องให้คิดเนาะในหัว เราเหนื่อยกับผู้คนมากมาย บางทีเราจึงต้องมาเหนื่อยกับแฟน มันก็จะมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยนะคะ คนรักกัน คนใช้ การรักกันเนี่ย การที่คุณใช้ชีวิตคู่เนี่ย คุณเป็นคนที่มีเหตุผลอยู่แล้วนะ แต่แค่บางทีอารมณ์มันร้อนอะ ด้วยความเป็นชาววันอาทิตย์อะ อารมณ์มันร้อน อารมณ์มันอยากที่จะบวก มันก็จะบวกเลยอะไรแบบนี้ ก็คงจะต้อง นะคะ ค่อยๆเจรจากัน หรือถ้ามันเหมือนกับ มันของขึ้นแล้วเราก็คงจะต้องมีระยะห่างเนาะ เออ ต่างคนต่างไปเงียบๆก่อนนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ลิ้นกับฟันมากกว่า ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลเนาะ ชาววันอาทิตย์ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้จะพยายามกลับมาอัดคลิปให้บ่อยขึ้น แล้วก็จะพยายามทำให้สม่ำเสมอนะคะ เริ่มจะมีเวลาที่ลงตัวมากขึ้นแล้ว ขอบคุณชาววันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ